สวัสดีค่ะครัวครูนานะคะ วันนี้ครูนาจะมาทำหมึกต้มหวานค่ะ มาดูส่วนผสมกันเลยค่ะเริ่มจากปลาหมึกค่ะ น้ำตาลทราย เกลือ ซีอิ๊วดำ น้ำตาลปี๊บ กระเทียม หอมแดง แล้วก็ตะไคร้ค่ะ
Yeah.
สำหรับอัตราส่วนที่ใช้นะคะ นอกจากที่คุณอาขึ้นกราฟิกไว้ เพื่อนๆไปเปิดดูที่คำอธิบายใต้คลิปได้นะคะ เราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มจากใส่ปลาหมึกลงไปในกระทะนะคะ แต่ยังไม่ต้องเปิดแก๊สก่อนค่ะ จากนั้นก็ใส่ ตะไคร้กระเทียม หอมแดงทุบนะคะ ใส่ตะไคร้ที่ทุบแล้วลงไปค่ะ กระเทียมค่ะ หอมแดงค่ะ จากนั้นก็ใส่เครื่องปรุงลงไปนะคะ น้ำตาลปี๊บค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ เกลือค่ะ ซีอิ๊วดำค่ะ เมื่อใส่เครื่องปรุงครบแล้วนะคะ ก็เปิดแก๊สได้เลยค่ะ ใช้ไฟแรงเลยนะคะ ที่คุณอาไม่ใส่น้ำลงไปกับปลาหมึกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำในปลาหมึกเนี่ยจะออกมาเองค่ะ เมื่อเราเปิดแก๊สแล้วนะคะ จากนั้นก็คนค่ะ คนเพื่อที่จะให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ ตะไคร้กระเทียมหอมแดงเนี่ยช่วยดับกลิ่นคาวของหมึกนะคะ บางสูตรเขาก็จะไม่ใส่กันค่ะ เห็นไหมคะว่าเมื่อเราต้มไปสักพักเนี่ยก็จะมีน้ำจากปลาหมึกออกมาเองค่ะ เดี๋ยวเราจะต้มจนกว่า ปลาหมึกกับน้ำที่ออกมาจะเหนียวเหนียวนะคะ ตอนนี้ น้ำก็เริ่มแห้งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะต้มอีกหน่อยนะคะ ให้น้ำออกเหนียวเหนียว อีกแป๊บนึงค่ะ ค่ะตอนนี้ปลาหมึกต้มหวานของคุณนาก็เสร็จแล้วนะคะ ก็จะเหนียวประมาณนี้นะคะ พอขลุกขลิกค่ะ แต่บางคนชอบเหนียวกว่านี้ก็สามารถต้มต่อไปอีกได้นะคะ ตักใส่จานเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับหมึกต้มหวานของ KruaKruNa นะคะทำง่ายมากเลยค่ะ เพื่อนๆไปทำกันดูได้นะคะ
Yeah.